สวัสดีครับท่านผู้ชมและก็ผู้ติดตาม ช่อง sanguan kullawong ผมพ่อใหญ่เปียกนี่แหละครับ เอามื้อนี้ครับ ผมสิมาไถนาตมให้เบิ่งครับนี่ คือผมสิบ่ใส่ล้อเหล็กนะบ่ใส่ล้อเหล็ก เบิ่งมันสิไถได้บ่นะครับ มันสิไถได้ซ้ำใดนะครับมื้อนี้ผมได้ตากล้องครับ สุเทียก็บ่มีตากล้องก็มีแต่เว้าเอาซื่อๆมื้อนี้มีตากล้องครับได้รับเชิญครับ คุณพ่อสุนทรคำศรีสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
หรือไอ้พ่อใหญ่ขานะครับหมู่พวกกันนี่แหละเฒ่าแล้วใกล้เกษียณเบิดทุกคนแล้ว ครับมื้อนี้สิมาเป็นตากล้องให้นะครับ ว่าเจ้าแรดดงนี่มันสิไถนาตมเลยบ่อันบ่เปลี่ยนล้อเหล็ก เอาอีพ่อครับ เอาเชิญเชิญครับเชิญ
เอาล่ะครับเบิ่งเจ้าแรดดงสิไถในปีพ.ศ. 2565สิไถดีคือเก่าบ่ซึ่งมื้อนี้เป็นเช้าวันที่ 10 พฤษภาคม 2565เนาะครับ บรรยากาศดีหลังจากที่ฝนตกมาแล้วเฮาก็สิไถไร่ไถนาอันใดพอไถได้พอเฮ็ดได้เอาเองเฮาก็พากันเฮ็ดเอาเองนะครับ อย่าจ้างไหลเอาอยู่แบบพอเพียง อันใดพอเฮ็ดได้เฮาเฮ็ดไปค่าปุ๋ยค่าหยังก็แพงเฮาก็เฮ็ดเอาเองพอเฮ็ดได้ก็เฮ็ดไปเอาละครับ คุณครู sanguan kullawong เพิ่นก็สิไถให้เบิ่งว่าเจ้าแรดดงไถลุยตมพอสิไปได้บ่ตกมาปีนี้คนไถได้รถไถได้บ่ครับซึ่งเพิ่นสิเวลาว่างของเพิ่นก็คือไถนาจักหน่อยเพิ่นก็สิไปเปิดการสอนเด็กน้อยนักเรียนวันที่ 17 พฤษภาคม 2565 พร้อมกันทั่วประเทศเพิ่นเลยก็สิพามาไถเบิ่งว่าเจ้าแรดดงไถลุยตมพอสิได้แหน่บ่ครับเบิ่งการไถของเจ้าแรดดงของเฮาครับซึ่งเป็นตมๆฝนตกใหม่ๆนี่ละฝนตกวัง 2-3 มื้อเป็นจังไดเนาะพอเป็นพี่น้อง FC ของเพิ่นจังหวัดเดือนฝนตกดีบ่เนาะก็ทักทายกันมานะครับเด้อซึ่งจังหวัดหนองบัวก็วัง 2-3 มื้อก็ฝนตกพอได้อยู่ครับบาดเพิ่นก็เลยสิไถนาช่วงก่อนสิทำการสอนเด็กน้อยนักเรียนเปิดเรียนพร้อมกันทั่วประเทศวันที่ 17นี่ซึ่งติดโควิดปิดโควิดมาหลายเดือนแล้วในจังหวัดหนองบัวลำภูของเฮาบ้านเพิ่นก็เปิดทำการสอนในวันที่ 17ที่ฮอดเนี่ยครับบ้านเพิ่นก็เลยไถไร่ไถนาตะก่อนก่อนสิเปิดสอนเด็กน้อยนักเรียน ครับ บรรยากาศดีครับ ช่วงเช้าจั่งซี้นะครับ การบืนของเจ้าแรดดง โอ้ สุดลูกหูลูกตาของเพิ่นบืนไปได้เสย ครับ เพิ่นกำลังสิงอโค้งหลบขึ้นมา ซึ่งไฮ่นาเพิ่นมีแต่ไฮ่ใหญ่ๆ เพิ่นเอารถปราบ รถไอ้เจ้าแรดดงนี่ล่ะ ปราบมื้อละเล็กละน้อยของเพิ่นครับ เพิ่นเฮ็ดตามเศรษฐกิจพอเพียง อันใดพอเฮ็ดได้เฮาก็เฮ็ดไป อย่าจ้าง เฮ็ดได้ส่ำเฮาเฮ็ดได้ อย่าไปบืน เห็นเพิ่นจ้างก็เฮาก็อย่าจะจ้าง พอเฮ็ดได้เฮาก็เฮ็ดไป ครับ เสียงเบืนมาแล้วครับ ไอ้เจ้าแรดดงเพิ่นน่ะ ว่าละเบืนเลี้ยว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 มาแล้วครับมัน เอ้ย ยังแฮงคือเก่า คนก็แฮงคือเก่าอยู่เว้ย ตกมาปีนี้ก็ได้ ครับ ขอขอบบุญขอบคุณทุกผู้ทุกคนที่ติดตามนะครับเด้อ บรรยากาศยามมื้อเช้าสดๆ ให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่ง เป็นจั่งใดครับ เบิ่งการเบืนขี้ตมของเจ้าแรดดงของเฮา เฮาก็เฮ็ดซอยมัน อันใดมันบืนบ่ได้ เฮาก็ยกฐานขึ้น